ขับรถภาษาอะไรกันเนี่ยฮะ
แล้วเราจะเอาเดินปัดเป๋ไหม
ปัดเป๋แบบมีสติมึงทำ ลดลงนิดนึง
โอเคได้
อืม
สูงสุด
แต่ว่าแบบเนื้อ
ดีด้วย
เนื้อข้างๆนี่คือแบบอ๋อรู้แล้วเราทำผิด แล้วนะ
นะนึกว่าจะเป็นน้ำซุปแบบต้มแซ่บอ่ะ มันเป็นน้ำซุป
ไม่เล่นแต่กินต้มแซ่บเท่านั้น
อะไร
อย่ามาแย่งของฉันนะ
ฉันเป็นคนหยิบชิ้นนี้ขึ้นมา ย่าง
ย่าง
วาง ฉันเป็นคนหยิบชิ้นนี้ขึ้นมาย่างบนกระทะฉันก็ต้องเป็นเจ้าของก่อน
หมูใกล้หมดแล้วอ่ะโทรสั่งชุด Happy Meal ดีกว่า ก็บอกจะกิน Happy Meal วันนี้หมูธรรมดา
เออ กูลืมเลยอ่ะ กูลืมยกเลยอ่ะ